วันนี้เดินทางมาเชียร์ลำพูนในช้างเอฟเอคัพครับเดินทางจากที่ไหนครับ
เดินทางมาจากลำพูนครับ
ลำพูนครับ
ตั้งใจมาเชียร์แมตช์นี้เลย
ใช่ครับ
ตั้งใจ
คิดว่าแมตช์นี้เป็นยังไงกันบ้าง เรื่องของความพร้อมของทีมกับการเจอทรูแบงค็อกครับ
อ่าผมว่านะ สูสี สูสีเพราะว่ารอบนี้รอบถ้าถ้าสมมติว่าถ้าลำพูนชนะนะสมมตินะ
ครับ
อาจจะเซอร์ไพรส์อาจจะได้ถ้วยกลับมาก็ได้
อาจจะไปถึงถ้วยเลย
ถ้าเราถึงถ้าเราผ่านแบงคอกไปได้นะ ผมมั่นใจ
ณขณะสัมภาษณ์นี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าชลบุรีจะตามอยู่ด้วย
อ่า อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมผมมั่นใจว่าลำพูนทำได้ครับ
ในส่วนของฟุตบอลลีกครับตอนนี้ถือว่าขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดถือว่าเป็นประวัติของสโมสรเลยว่าตอนนี้คือสูงสุดแล้วมาอยู่ที่อันดับเจ็ดแล้วคิดว่าตรงนี้สโมสรยังไปต่อได้อีกไหมครับ
โอ้
ได้ครับได้
ได้ครับได้ครับ
ผมเชื่อมั่นโค้ชกาม่าครับ ใครจะ
และนักเตะเราด้วยครับ
ใครจะว่าอะไรก็ช่าง ผมเชื่อใจเขา เขาต้องเขาต้องนำพาไปให้ได้อ่าฮะ
เชิญชวนแฟนบอลลำพูนครับในลำพูนมีทีมอยู่ Thaileague แล้วเชิญชวนแฟนบอลที่ยังไม่รู้หรือว่ายังไม่เคยเข้ามาเชียร์ในสนามของลำพูนนะครับให้เข้ามาชมเกมหน่อย
ก็ทุกวันนี้นะครับ support กันเต็มที่ในสนามนะครับ และนอกสนาม ก็คือคือมันเป็นตั้งแต่สมัยไอ้รากหญ้าละลำพูนสุดยอดเรื่องแฟนบอลครับอ่าฮะ
เจอทรูวันนี้ครับคิดว่าผลงานแข่งขันเป็นยังไง
ลำพูนชนะครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
ผมว่า
ร้อยครับ
ชนะเฉือนๆอ่ะ
คือในอดีตนะครับ สมัยนั้นเราก็เคยเจอทูมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเราชนะทูมาแล้วครับ
ชนะด้วย
ของมันเคยชนะนะครับ ยังไงก็คงจะต้องชนะ วันนี้ขอก็แล้วกันนะครับ ส่วนทูก็เชิญไปทาง Thaileague ตามถนัดต่อ
ยังจะต้องมีเกมที่จะเจอกับทรูอีกหนึ่งเกมด้วยในเกมลีกหลังสงกรานต์
ครับไม่ว่ากันนัดนั้นไม่ว่ากัน นัดนี้ขอก่อนก็แล้วกันลำพูน
ขอเป็นนัดนี้ก่อน
ลำพูนขอนัดนี้
เพื่อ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 
เพื่ออย่างน้อยก็เป็นเกียรติกับสโมสรนะ
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วความหวังเราสูงสุด ตอนนี้เห็นไหมครับว่าเพจฟุตบอลแต่ละเพจเขาบอกว่าลำพูนผ่านนัดนี้ไปสลักชื่อติดถ้วยได้เลย
อ่า
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะครับ
ใช่ใช่
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับ